สวัสดีครับ ผมนายสมเดช ใสยัง รหัส 551117042 นักศึกษาคณะครุศาสตร์ โปรแกรมวิชาเคมี วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพของตนเองนะครับ โดยธรรมชาติมนุษย์เมื่อเกิดปัญหาต่างๆขึ้นในชีวิตนะครับ ก็จะพยายามหาทางแก้ไขปัญหาด้วยตนเองเป็นอันดับแรกนะครับ เมื่อรู้ว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง ก็จะแสวงหาความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะครับ ในเรื่องความเจ็บป่วยหรือปัญหาสุขภาพก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อทุกคนก็ต้องการดูแลสุขภาพให้มีสุขภาพดีอยู่เสมอนะครับ ดังนั้นกล่าวได้ว่าการดูแลสุขภาพของตนเอง เป็นกิจกรรมที่บุคคลแต่ละคนปฏิบัติ และยึดเป็นแบบแผนในการปฏิบัตินะครับ อาจแบ่งขอบเขตการดูแลสุขภาพของตนเองเป็น 2 ลักษณะคือ 1. การดูแลสุขภาพตนเองในสภาวะปกตินะครับ เป็นการดูแลสุขภาพตนเอง และสมาชิกในครอบครัวให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ได้แก่ การดูแลส่งเสริมสุขภาพ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขนะครับ เช่น การออกกำลังกาย การพักผ่อนให้เพียงพอ การกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ การสร้างสุขวิทยาส่วนบุคคลที่ดี ไม่ดื่มสุรา ไม่สูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ หรือ 2. การป้องกันโรคเพื่อไม่ให้เจ็บป่วยเป็นโรคนะครับ เช่น การไปรับภูมิคุ้มกันโรคต่างๆ การไปตรวจสอบสุขภาพ การป้องกันตนเองไม่ให้เกิดโรคนะครับ ลักษณะที่ 2 การดูแลสุขภาพตนเองเมื่อเจ็บป่วยนะครับ ได้แก่การขอคำแนะนำแสวงหาความรู้จากผู้รู้นะครับ เช่น อาสาสมัครสาธารณสุขต่างๆ ในชุมชน บุคลากรสาธารณสุขเพื่อให้ได้แนวทางปฏิบัติ หรือการรักษาเบื้องต้นให้หายนะครับ การประเมินตนเองได้ว่าเมื่อไหร่ควรไปพบแพทย์ เพื่อรักษาก่อนที่จะเจ็บป่วยรุนแรงนะครับ และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์นะครับ หรือบุคลากรสาธารณสุขนะครับ เพื่อบรรเทาความเจ็บป่วย และมีสุขภาพดังเดิมนะครับ การที่ประชาชนทั่วไปสามารถดูแลสุขภาพตนเองได้นั้นจำเป็นต้องมีวิธีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการดูแลสุขภาพ ตั้งแต่ยังไม่เจ็บป่วยเพื่อบำรุงรักษาตนเอง ให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ รู้จักที่จะป้องกันตนเองไม่ให้เกิดโรคนะครับ และเมื่อเจ็บป่วยก็รู้วิธีการรักษาตนเอง เบื้องต้นจนหายเป็นปกตินะครับ หรือว่าเมื่อไหร่ที่ต้องไปพบแพทย์ หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับสำหรับการดูแลส่งเสริมสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาว สภาวะอากาศก็แปรปรวนนะครับ คนทุกคนก็ต้องหันมาส่งเสริมสุขภาพ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงไม่เกิดโรคนะครับสำหรับผมก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ